โอ ละนอ แก้มไว้แก้มปังสังแก้มน้องปังสัง เลี้ยวบังบัดเจ้ายังพอปาดนางสาวไทย บังวันไหนกะไข่อูลูอาจลาดพ่อปันธาตุพนม ไผเดนอสิได้จนได้หะบนธรรมพระคุณพรม ทองเจริญอย่าขอดมสิเสียให้ทั้งลอยสั่งกับใบแบง โอ้ย นอ ลาเอ้ย สวยแล้ว ละแม่นว่าเด้อนายขันโยนาบันสักกะบันไปสากวันกุมมันบันมวนบัดขี้ให้เอวผัวยากแค่หนอยากน้ำข้ามหาขัวภาคกีพี่ร้อนมาผะจดจำพันแอวเอาสองหน่อยสองก็ว้อยว้อยดันนี่น้ำพามหนองนี่แดงผู้ไอย่างไหนนั้นน้องย่างหลังฟังเสียงกัดหาไห้นี่สาลีวันเดียวสาลีผู้ใหญ่แล้วอ่อยน้องในมอนอพามแข่งหยอไก่พอบิดาสองก่อผ้ากันเดินดุงน้ำพามเท่าได้ยินเลไลเอาแมงมันจักจันสองก็ให้จังจันบาพามเขียนต้อยตีฟาดคุณพี่น้องพี่ทั้งสองหลังเป็นข้องห้อยตีสาแมงไต่ขิงไข่ก็จังว่าไปไปถึงไม่โพไส้ตนใหญ่พามก็ผูกศอกไว้จำให้นางดินพามหมัดในมาหน้าขึ้นเมื่อเทิงแขนอูกดขี่คูนอนข้างงาไส้ปากุมมันอยู่ดินมองเสาพระมโนเท่านอนกลนทวนทวนกดวนวนข้าวหน่อยตื่นมามันบ่สาดัดเล่งเลี้ยวไว้ใบเอาแขนจ้องจุงคุณไห้ขันไหลดงขับไหลดอยห้อยหน่วยทั้งหวยแม่น้ำตันนาหวยหินหินผาตั้งตุ้มตังติ้งตังหินผาตั้งตุ้มตังติ้งตังมีทั้งติงตังเปียตุ้มตนลดลงกับพำก็เก็บตุ้มตนส้นไผ่ใส่หอใส่หอผ่าผ่าเจ้าค่อยเดินคำพวกเงินเตอเตินเดินหนีพากันหาสาลีดุงไปปะไปสองเขียวไห่แกนท่วงท่องโศกทั้งโขกแห่งเยินสองหน่อยในขาหิวแข้งลาพมานาละแกหักโอเสฟัดพร้อมทางให้ผู้เข็นบาปบ่เว้นเว้นจองน้ำมาบาปบ่เว้นเว้นจองน้ำมาพมานาเป็นงัวตั้งแต่ปังเข้ากี่จึงนำมาใส่สนองกันติดต่อจังมาพอบาดนี้บาพำเท่าจองจุงก้มลอดมุงจิเสเดือเครือหันตรงตวยลัดลวงไปหลายมือถือทองเท่าเที่ยวทางถกเถกกระบอกกระเบกเบากลุ่มหายแต่เขายกไม่เท่างำเงือนและหลบสองก็พากันนบขาพุ่นย่อดิว เลี้ยวเลี้ยวดันผาสั้นตันปองยินจักกะจันห้องบะพามเท่าแห่งวอนแดดแห่งห่อนเศร้าห่มลมเสยมีตัวไว้เว้าขันอ่านเสียงสูงเสียงเกียงแก้มกีสาลิกากีกังบางกูคองอ่อนอิงเอวไพ่สองแก่นไข่ขานิ่งแม่บ่มีไว้ใส่ใจกูบ่คล้องเขียนหน้ายินกาเว้าห้องผู้กะแต่ฉินแค่มากคือแม่แก่นไทยเฮาเอินกูขาซาลีอายเหลียวขึ้นยืนเบิ่งเข็นแต่ต้นไม้เนืองลิงเต้นไตตุนลิงเต้นไตตุนกะตัวยินนางนำคนพามดึงจับจองน้องผู้น้อยวอยดันดุงดันดันดุงดันดันดุงเดินหนีดันดุงดันดันดุงเดินหนีได้ยินเสียงแมงอีเด็กอมเสียงแมงห่วงจงหลวงกวงพระมาโนเต็มไตหอมเกสรดอกไม้บาพำเท่าเล่าลำมันก็คิดฮอดกำบ้านเก่าเมืองหลังยังขาดนิ่งเมียแพงผู้คล้องคอยยาวตรงตัวฟ้าวถึงเข้าลัดเขามันกะลัดเด้งก้าวเข้าไก่ยังไก่สีลังจังจังอายไว้นวลแน่นวล นอง